หมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระ
それで
แล้ว
その熊捕獲は誰に行かせたんだ？
ให้ใครไปจับตัวเจ้าหมีนั่นล่ะ
木ノ葉丸の班に行かせた。
ให้ทีมโคโนฮามารุไปน่ะ
あいつには
ให้เจ้าหมอนั่นถือไอ้นั่นไปด้วยแล้ว
例のあれを持たせているからな。データ取りにはちょうどいい。
ใช้เก็บข้อมูลได้พอดีเลย
もうそろそろ里に戻ってきてもおかしくない時間だ。
น่าจะได้เวลากลับมาถึงหมู่บ้านกันแล้วล่ะ
これクマだから。
นี่มันหมีนะ
パンダだろ？
แพนด้าไม่ใช่หรอ
いやだから
ไม่ใช่หรอก
これはパンダに見えるクマだから。
ก็บอกว่านี่มันหมีที่ดูเหมือนแพนด้าต่างหากล่ะ
いやいや、どっからどう見てもパンダだろうがよ。
ไม่ใช่แล้วจะมองจากมุมไหนนี่มันก็แพนด้าชัดๆเฮ้ย
木ノ葉丸先生、
ครูโคโนฮะมารุครับ
あのクマパンダの捕獲に使った忍具は。
อุปกรณ์นินจาที่ใช้จับหมีแพนด้านั่น
ああ、これか？
อ๋อ นี่น่ะเหรอ
あ、それ私も気になってたんです。
อ่า เจ้านั่นน่ะ ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันค่ะ
私たちとの演習の時も使ってましたよね。
ตอนพวกเราฝึกภาคสนามครูก็ใช้มันด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
これは科学忍具班の試作品。
นี่เป็นของตัวอย่างของหน่วยอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์น่ะ
この忍具の中には
อุปกรณ์นินจานี้มีคัมภีร์ขนาดจิ๋วที่ผนึกคาถาไว้อยู่ข้างใน
術を封印した小さな巻物が収められていてな。極端な話、
ถ้าจะให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือแม้แต่คนธรรมดาที่ไม่มีจักระเลย
チャクラを持たない一般人でもこれを使えば術を使うことができる。
หากใช้เจ้าสิ่งนี้ก็สามารถใช้คาถาได้
で、今回はそのデータを取るために
และคราวนี้เพื่อเก็บข้อมูลนั้น
お前たちやあのクマ相手に使ってみたってわけだ。
ก็เลยลองใช้กับพวกเธอกับเจ้าหมีนั่นดูยังไงล่ะ
へえ。
หือ
さて、
เอาละ
とりあえず
เอาเป็นว่าตอนนี้การฝึกภาคสนามกับ
演習とクマ捕獲任務は完了だ。
ภารกิจจับหมีก็เสร็จสิ้นแล้ว
これよりなな代目に報告に向かう。
ต่อไปก็ไปแจ้งให้รุ่นที่เจ็ดทราบกัน
俺は先に事務処理を済ませておくから、
ครูจะไปจัดการเรื่องเอกสารให้เสร็จเองพวกเธอก็ตามไปที่ห้องโทคาเงะกันด้วยล่ะ
お前たちは追って火影室に来るように。
はい。
ค่ะครับ
いいな、
เข้าใจไหมโบรูโตะ
ボルト。
ครับครับรู้แล้วนะ
へいへい、分かってやすよ。
それじゃ
งั้นก็ไว้เจอกันนะ
あ、後でな。
失礼します。
ขออนุญาตค่ะ
遅かったな。
ช้าจังนะ
大体の報告は木ノ葉丸から聞いた。
ฉันได้รับรายงานเรื่องต่างๆเกือบทั้งหมดจากโคโนฮามารุแล้ว
ご苦労だったな、みんな。
เหนื่อยกันแย่เลยนะ ขอบใจมากทุกคน
まあ簡単な任務でございやしたよ。
ก็แค่ภารกิจหมูหมูเท่านั้นแหละครับ
俺一人だってやれたんだ、あんな任務。
ภารกิจแบบนั้นแค่ผมคนเดียวก็ทำได้แล้ว
忍びとして大切なのは
สำหรับนินจาแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีมเวิร์กกับความอดทน
チームワークと根性だ。修行もさんにんで連携を。
ตอนฝึกวิชาก็ต้องร่วมมือกันสามคนเพื่อ
修行なんてしねえでも
ไม่เคยฝึกวิชาอะไรทั้งนั้นแหละแต่ผมเนี่ย
俺ってばいきなり影分身でさんにんになれたし。
จู่ๆก็แยกร่างเงากลายเป็นสามคนได้เฉยเลย
風遁に雷遁、
ทั้งคาถาลมคาถาสายฟ้าหรือพักนี้แม้แต่คาถาน้ำก็
最近は水遁だって。
木ノ葉丸。
โคโนฮามารุ
お前いつもこいつに何教えてる？
ปกตินายสอนอะไรให้เจ้าเด็กนี่บ้าง
え、
เอ๊ะเออ
いや。
ก็แบบว่า
俺のこと知りもしねえで
ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมเลยแท้ๆ
先生のこと責めてんじゃねえよ。
อย่าไปตำหนิครูจะได้ไหม
ちゃんと見たこともねえくせに。
ทั้งๆที่ไม่เคยจะมาสนใจดูแบบจริงจังเลยสักนิด สิ่งที่สำคัญนะ
大切なのはな。
เรื่องนั้นช่างมันเถอะ
それより父ちゃんとして大切な日だろ
วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับพ่อไม่ใช่หรือไง
今日は。ひまわりの誕生日まで忘れたら
ถ้าลืมแม้กระทั่งวันเกิดของฮิมาวาริ
俺が許さねえ。
ผมไม่ยกโทษให้แน่ๆ อืม
失礼します、七代目。
ขอประทานโทษครับรุ่นที่เจ็ด
片助か。
คาตาสึเกะเหรอ
科学忍具班班長として
มีเรื่องที่อยากจะขอร้องกันแบบไม่มีการอ้อมค้อมในฐานะหัวหน้าหน่วยอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์นะครับ
折り入ってお願いがございまして、この度の中忍試験に
อยากจะให้ท่านอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ของพวกเราในการสอบจูนินรอบนี้นะครับ
我々の科学忍具の使用を許可していただきたいのです。これを使えば
ถ้าใช้เจ้าสิ่งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรตินินไปฝึกวิชากันแบบ
下忍に過酷な修行をさせることなく忍術の幅も広がりますし、
สาหัสอีกต่อไปแถมยังสามารถใช้คาถานินจาได้หลากหลายขึ้น
パフォーマンスとしても。
ทำให้ได้ประสิทธิภาพ
ダメだ。
ไม่ได้
中忍試験はパフォーマンスじゃねえ。
การสอบจูนินไม่ได้วัดกันที่เรื่องประสิทธิภาพ
忍びを育てるためのもんだ。
มันมีไว้เพื่ออบรมเลี้ยงดูให้นินจาเติบโตขึ้นต่างหาก
そうですか。
อย่างนั้นเหรอครับ
失礼しました。
เช่นนั้นขอตัวก่อนละครับ
父ちゃんのダッセー時代とは違うんだよ。
ตอนนี้มันต่างกับยุคเฮยๆในสมัยของพ่อแล้วหรอกนา
お、おい、
เฮ้ย
ボルト。
โบรูโตะ
頭が固すぎんだよ、クソ親父。
เจ้าหัวแข็งเกินไปแล้วเจ้าพ่องี่เง่า
ボルト。
โบรูโตะ อะไรเล่า
あんだよ。
勝手に出ていくんだもん、あんた。
ก็นายเล่นออกไปเองตามใจชอบเลยนี่ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่
別にいいだろ。任務の報告も終わったんだしよ。
การรายงานเรื่องภารกิจก็เสร็จไปแล้วด้วย
中忍試験の告知聞いてないでしょ。
ไม่ได้ฟังเรื่องประกาศเกี่ยวกับการสอบจูนินใช่ไหมล่ะ
中忍試験？
สอบจูนิน
木ノ葉丸先生が
รู้สึกว่าครูโคโนฮามารุจะช่วยส่งรายชื่อรับรองพวกเราให้น่ะ
僕らのことを推薦してくれてるらしいよ。
ふん。
หือ ไม่สนใจหรอก
興味ねえな。
そんなになな代目に見てほしいなら中忍試験で見せつければいいじゃない。
ถ้าจะให้รุ่นที่เจ็ดเหลียวมามอง ก็ทำผลงานให้เขาเห็นในการสอบจูนินสิ
中忍試験を勝ち進めば
ถ้าชนะไปได้เรื่อยๆ
五影観覧の下で手合わせが行われるんだよね。
รู้สึกว่ารอบสุดท้ายจะจัดการประลองที่มีห้าคาเงะมาชมด้วยนะ
確か。
ね、
เนอะเป็นโอกาสดีเลยใช่ไหมล่ะ
チャンスじゃない？なな代目だってボルトの活躍を楽しみにしてるって。
รุ่นที่เจ็ดเองก็คงจะเฝ้ามองรอดูผลงานของโบรูโตะอยู่ด้วยเหมือนกันแน่ๆ
わかったよ。
เข้าใจแล้ว แค่เข้าร่วมด้วยก็พอใช่ไหมล่ะ
出りゃいいんだろ。出りゃよ。
ってあんたどこ行ってんのよ。
เดี๋ยวนั่นนายจะไปไหนน่ะ
せっかく試験に出るって決めたんだからさ、
อุตส่าห์ได้เข้าร่วมสอบทั้งที นายจะไม่ฝึกวิชาเสียหน่อยเหรอ
修行とかやんないの？
今日は大事な用事があっから
วันนี้มีธุระสำคัญเลยต้องรีบกลับไปที่บ้านน่ะ
家に戻らなきゃいけねえんだよ。
เอาไว้ค่อยฝึกวิชากันคราวหน้า
修行はまた今度だ。
大事な用って。
ธุระสำคัญเหรอ
あ、
อะ
誕生日。
วันเกิด
ただいま。
กลับมาแล้วครับ
おかえりなさい。
ยินดีต้อนรับกลับจ้า ยินดีต้อนรับกลับค่ะ
よ。
โย
分かってんじゃん。
ก็รู้อยู่แล้วนี่นา ว้าว
ひまわり。
ฮิมาวาริ
お誕生日おめでとう。
สุขสันต์วันเกิด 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 ขอบคุณค่ะ
ひまわり、
ฮิมาวาริ
ろうそくの火を消していいぞ。
เป่าเทียนได้เลย อือ
影
ร่างแยก
分身。
เงา
ボルト。
โบริโตะ
なぜ母ちゃん。
ปล่อยผมครับแม่
お父さんは里のみんなのために
พ่อน่ะเขาพยายามเพื่อทุกคนในหมู่บ้านมาตลอดเลยนะ
ずっと頑張ってる。決してあなたたちをないがしろにしているわけじゃないの。
ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ใยดีพวกลูกๆหรอกนะ
なんで
ทำไมล่ะ
なんで俺の父ちゃんが火影なんだよ。
ทำไมพ่อของผมถึงต้องเป็นโทคังเงะด้วย
一日中机の前で偉そうにしてるだけだろ。
ก็แค่ทำตัวโอดเบ่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานทั้งวันเฉยๆ
誰でもいいじゃねえか。
เองไม่ใช่หรือไง ใครเป็นก็ได้นี่นะ
火影は大変な務めなの。
การเป็นโทคังเงะน่ะเป็นหน้าที่ที่หนักหนามากนะ
代々伝わる
สำหรับหมู่บ้านที่สืบทอดกันมาหลายต่อหลายรุ่นแล้วเป็นบุคคลที่สำคัญมากเลยนะลูก
里にとってとても大切な存在なのよ。じゃあ火影の子供たちにも
ถ้างั้นพวกลูกๆของโทคังเงะแต่ละรุ่นก็ต้องยอมรับสภาพที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้
代々このくだらねえ状況をありがたく伝えてきたんだろうよ。
กันมาตลอดเลยใช่ไหม
そういやじいちゃんも火影だったって言うけどさ、
จะว่าไปเห็นว่าปู่เป็นโทคังเงะเหมือนกันนี่
父ちゃんがガキの頃は火影のじいちゃんはこの世にもういなかったって言うじゃん。
ตอนพ่อเป็นเด็กปู่ที่เป็นโทคังเงะก็ไม่อยู่บนโลกนี้แล้วไม่ใช่หรอ
そしたら
เพราะงั้นพ่อถึงไม่เคยรับรู้สภาพระหว่างพ่อกับลูกที่น่าสนุกซะไม่มีพันนี้เลยสินะ
親子のこの楽しい状況も知らずに住んでたんじゃねえのかな。確かに
ไม่แปลกหรอก
大切な日にお父さんがいないのは寂しいけど、
ที่ลูกจะเหงาเพราะพ่อไม่อยู่ในวันสำคัญ
あなたはお父さんの時とは違う。
แต่สถานการณ์ของลูกน่ะต่างกับตอนของพ่อเขา
あなたにはお父さんがいてくれる。
ลูกน่ะยังมีพ่ออยู่นะ
俺はいいんだ。
ผมน่ะไม่เป็นไรหรอก
でもひまわりには
แต่ฮิมาวาริเนี่ยสิ
も
จะเป็นยังไงก็ช่างแล้ว
ういいや。まさか
หรือว่า
今さら帰ってきても遅えんだよ。
กลับมาเอาป่านนี้มันก็สายไปแล้ว
くそりゃじ
เจ้าพ่องี่ เง่า
あ、
เออ
その
เออ
すいません、俺父ちゃんと勘違いして。
ขอโทษ ผมเข้าใจผิดนึกว่าเป็นพ่อ
ナルトの息子か。
ลูกนารูโตะเหรอชื่ออะไรล่ะ
名は。
う、
อุอุซึมาคิโบรุโตะ
渦巻ボルト。ボルト、
โบรุโตะ
どうしたの？
มีอะไรเหรอจ๊ะ
あ、
เอ๊ะ
もしかしてサスケく
หรือว่าเธอคือซาสึเกะคุง
ナルトはいるか。
นารูโตะอยู่หรือเปล่า
ん？まだ火影室だと思うけど。
น่าจะยังอยู่ที่ห้องทำงานโทคังเงะนะจ๊ะ
そうか。
งั้นเหรอขอโทษที่มารบกวนนะ
邪魔したな。
かっけー。
เฮ้ระเบิด
やっちまった。
เอาเข้าจนได้สิ
やけに落ち込んでいるな。
ดูท่าจะกำลังหดหู่เลยนี่นา
サスケ。
ซาสึเกะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
何かあったのか。
いや、
เปล่าหรอก
ていうか、その質問は俺の方だ。
ว่าแต่คนที่อยากจะถามแบบนั้นคือฉันต่างหากล่ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
何があったんだ？お前が帰ってくるってことは。
ถ้านายกลับมาก็แสดงว่า
これは？
นี่คือ
かぐやの城の土産だ。
ของฝากจากปราสาทคางุยะไงล่ะ
中身は
แม้แต่เนตรสังสาระของฉันก็อ่านไปถึงข้างในไม่ได้
俺の輪廻眼でも読めん。それに
แถมยังมีพวกที่ฉันรู้สึกคาใจอยู่ด้วย
気になる輩もいた。
แต่รู้สึกจะไม่ได้ไล่ตามมานะ
追っては来なかったが。
この巻物は解読に回す。
จะเอาคัมภีร์นี้ไปให้ถอดรหัสดูแล้วกัน
そういえば
จะว่าไปฉันได้เจอลูกนาย
お前のガキに会った。昔のお前そっくりだったな。
เหมือนนายเมื่อก่อนไม่มีผิด
いや、
ไม่หรอก
あいつは
ฉันว่าเจ้านั่นใกล้เคียงกับนายเมื่อสมัยก่อนมากกว่า
どちらかというと昔のお前に近い。いや、
ไม่สิ
やっぱりあいつは
จะว่าไปเจ้านั่นมันก็ต่างกับนายเมื่อสมัยก่อน
昔のお前とも違う。俺たちが
พวกเราคงจะตกยุคกันไปหมดแล้วล่ะนะ
時代遅れなのかもな。
それは違うな。
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
忍びの本質は変わらない。
เนื้อแท้ของนินจาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป
お前のガキだとしてもそうだ。
แม้แต่ลูกของนายเองก็เหมือนกันละ
どうだかね。
จะเป็นยังไงกันแน่นะ
この言い合いは
แต่ฉันว่าเถียงกันคราวนี้ฉันน่าชนะนายนะ
おそらく俺の勝ちだってばよ。
うすらトンカチが。
เจ้าบ้าสุดกูนี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ